สวัสดีละกาทักทายครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งทั้งในยูทูบและกระทั่งเพจครับกลับผมใจหนุ่มต้นสมบัติคนจากครับพี่น้องก็อยากรายงานตัวกับพี่น้องครับ ตอนเช้าๆของวันที่30ครับ30เดือนมกราคม2565ครับพี่น้อง ตอนนี้ลงไปอยู่ที่ชั้น2แล้วนะครับ นี่บ่อดินเฮา <laughs> นี่คือบ่อดินนะครับ มา อู้ ยกล้อโซ่ได้บ่ <laughs> โอ้จะเอาลงลึกๆครับลงบ่ได้ครับ ลงไม่ได้ลงไม่ได้ คือตอนนี้เขาเอาไปถมหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ได้ประมาณสัก4 เมตรนะครับตอนแรกก็จะเอาจาก6 เมตร5 เมตร6 เมตรบ่ได้ครับ ไปเจอดินดานนะครับเจอดินดานที่ แข็ง เนาะนี่ อยู่ข้างล่างเนี่ยพายางลงไปเบิ่งในบ่อครับ เบิ่งการบืนบ่อพร้อม วันอาทิตย์ครับพี่น้องวันอาทิตย์มื้อนี้วันหยุดนะครับพลคนกับสีนอนพระท่านเตือนย่ามมื้อเช้าครับ8 นาฬิกากับอีก45 นาทีโดยประมาณนะครับ ของวันอาทิตย์ที่30นะครับ30เดือนมกราคม2565กับทีมงานเฮาที่ โอ้ย โอ้ย เขียวสิเบิดเลย <laughs> กับเจ้าซานี่เฮาครับพี่น้อง ซานี่ SY 135C นะครับขีด10เฮา ครับโดยจานแบต โอ้ ตายตายเสียวฟันแนวนี้ <laughs> โอ้ย เอาสู้คือเขาครับ สู้เหมือนเดิมเลยครับ ใส่เข้าไปงานเหมาอาจารย์งานเหมา <laughs> โอ้ย เอาได้ซ้ำได้เด้อ เอา คือดังเจ๊กเจ๊กเจ๊ก <laughs> โอ้ บ่ต้องกลัวแห้งหรอก เอาเบิ่งการบืนครับ ซุปเปอร์เล็ก โอ้ขึ้นสบายครับ ไปแล้วไปแล้วก็จอดกินข้าวเด้อที มันสายแล้ว ก็เอาได้ซ้ำได้ครับเอา อย่าเอาลงเลิกเลยเถอะ <laughs> เดี๋ยวจะลงกินปลาไม่ได้ครับ สะเทือนเบิดหยุดขนาดนั่งอยู่นี่นะครับ ไปว่าซ่านี่บ่สู่แข็งครับ <laughs> เอาพาพี่น้องก็เบิ่งครับวันนี้ เจ้ารุ่น10เฮากะ สู่เหมือนกันนะครับกับดินดาน อันนี้เป็นดินดานบางคนเอิ้นดินตับหมา บางคนเอิ้นดินตับหมานะครับแข็ง ชั้นนี้คงเอาลงไม่ได้อีกแล้วนะครับชั้นนี้ก็เมดซิดแล้วล่ะนะครับเป็นดินดานที่แข็งแล้ว ก็ได้แค่ซ้ำนี่ละ ความลึกก็ได้แค่ซ้ำนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านแขมเจริญนะครับบ้านแขมเจริญอำเภอเดชนี่ละอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง ทำงานถมที่ สั่งหมู่บ้านเจ้าสันนะครับของ อาเฮียสมจิตนะครับ เอาขอบคุณการใส่บริการ ทีมงานอุบลดั้มพ์ซิ่งครับทีมงานหจก.เกียรติเจริญทรัพย์การโยธากระผมใจหนุ่มต้นคนบอกคนจ่าครับ พาพี่น้องเห็นงานอยู่นี่ <laughs> จัดเข้าไปนะครับอีกจักตักหนึ่ง โอ้ เสียวฟัน งานนี้เอาซะ ฟัน เหียนลงมาทันทีเลยนะครับ <laughs> เอาเต็มอีกหนึ่งครับ เต็มอีกหนึ่งคัน ใส่ประมาณซ้ำนี่แหละพี่น้อง ไป สบายสบายครับ เดี๋ยว <laughs> ทักทายพี่น้องยามมื้อเช้าเด้อนะครับปกติก็ว่าเบิ่งใหม่นะครับในช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งครับทักทายกันยามมื้อเช้าหลังจากพี่น้องตื่นเช้าขึ้นมาก็นั่งกินกาแฟครับ เฮ็ดโตคือจัง ฝรั่งจังหน่อยนะครับคือกันแล้วก็ผมดี <laughs> ยามมื้อเช้าก็กินกาแฟก่อนนะครับ กินกาแฟก่อนหนึ่งแก้วนะครับก็ไปหาเหตุการณ์เหตุงานกลับมากับบ่แล้วข้าวเหนียวคือเก่าดอกพี่น้อง กินกาแฟแล้วก็มานั่งกินข้าวเหนียวต่อครับ จำแจ่วปลาแดกคือเก่าหั่นล่ะติ <laughs> เอาเลยครับ จานแบตจัดให้ครับสำหรับสระหน่วยนี้นะครับ เนื้อที่ประมาณสัก1 ไร่นะครับ ไร่หนึ่งพี่น้อง เฮ็ดเป็นสระให้เพิ่นที่เลี้ยงปลาครับ ตรงนี้สามารถปอบเปิดเป็นบ่อตกปลาได้เลยนะนี่เนาะไร่หนึ่งนะครับบ่อตกปลาบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็ขาย เอาฝาใส่เปิดแล้วสักหน่อย เสียวฟันครับ มันเหมือนกระดาษทรายเลยมันเหมือนหินฝนเมียดฝนผ่าครับพี่น้อง มันไม่ได้เฮ็ดให้ฟันแหลมเนี่ย ไม่ได้ให้ฟันเบิด <laughs> สงสัยจะได้เปลี่ยนเขียวมาอีก แต่ก็สู้ดีอยู่นะครับเหตุงานเหตุการณ์ ชั้นนี้ก็น่าจะได้สัก1.50 เมตร 1.50 เมตร 50ประมาณว่า บ่ได้ว่า2 เมตรซ้ำ โอ้ ดังปดปดยะ อันนี้แห้งเลยเด้อ <laughs> หักทิมได้สิ ยังงัดแห้งไหลนะครับ เอาแค่กำลังรถก็พอแล้ว บ่ได้ก็ต้องบังคับเลยครับ เพราะว่าชั้นนี้คงสิได้ใส่แยกกันเลยสิลงได้ <laughs> ดากก็อ้าวันนี้ เอามา ดากเปิดครับ คันนี้พี่ชายขับครับ JO 7C ครับพี่น้อง เอาไปเลย เพราะว่านี่แหนบหักแสลกขาดสะดือขาด โอ้เสียงเปรตเสียงเปรตครับ โอ้ย เมื่อวานนี้ แหนบหักตัวหนึ่งแสลกขาด2ตัวสะดือขาดพร้อมครับ <laughs> จัดไป ซ้อมแล้วละนะครับ กำลังมีโอกาส ได้มาถ่ายคลิปนะครับพี่น้องเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ซ่อมรถ ซ่อมแล้วก็ซ่อมเองครับบ่ได้จ้างสร้างดอก จ้างคนกับเบิดหลายครับบ่มีเงินจ้าง เฮ็ดเองรถละติ <laughs> เฮ็ดกันไปสู้กันไปครับพี่น้อง ทีมงานขอบคุณงานขอบคุณการครับ ไอ้ไส้ที่มอบงานให้นะครับขอบคุณนายเฮียที่ไว้วางใจทีมงานอจกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธา นะครับพี่น้องในการถมที่พี่น้องเอินใส่เอินหาในเด้อนะครับทีมงานเฮานะครับทีมงานหจกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาพร้อมบริการพี่บริการน้องเบิร์ดสมองสุวรรณครับ บ่ว่าสิเป็นงานขุดสาถมทีบ่ว่าสิเป็นงานหมางปลา ปั่นคันเทนาขุดหนูก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับมาแต่จ้างไปเบิดนั่นล่ะ <laughs> เอ้ยนะครับเอาว่าไปใจเอกเจ้าก็ได้ดิอีหลีครับพี่น้องว่าแต่จ้างเข้าไปเบิดนะครับขุดหวยหลอกห้องครับ ขุดสาเก่าให้เป็นสาใหม่ขุดสาใหม่ ให้เป็นสาใหม่คือเก่านะครับพี่น้องเอา มองนี่คือเป็นอ่อนๆ เหมือนจะลงแต่ก็ไม่ลงครับ <laughs> ฝากพี่น้องกดติดตามให้น้ำแน่นะครับในช่องอุบลดั้มซิ่งครับฝากพี่น้องกดติดตามให้หน่อยนะครับในช่องอุบลดั้มซิ่งเท่านี้ละบ่ว่าจะเป็นทางด้าน YouTube แล้วก็ทางเพจครับพี่น้อง ช่องน้อยๆของใจเอกนุบทอนที่สร้างกันมาครับขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามแล้วนะครับกดติดตามมาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้น้ำแน่นะครับกดติดตามกด กระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปนะครับพอได้เป็นกำลังอกกำลังใจทีมงาน อุบลดั้มซิ่งเฮาได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เอาใส่เข้าไป เครื่องคันนี้ JO7E ครับ 7E ครับพี่น้อง กุ้งกั้งสายแบก <laughs> จัดไป โอ้ ขึ้นสบายครับแบบนี้ เอาสำหรับเช้าวันนี้ก็ทักทายพี่น้องในคลิปนี้นะครับอำลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับเจอกันคลิปหน้าครับ โชคดีโชคหมานมีเงินใส่หลายๆครับพี่น้องอำลาพาจากพี่น้องแล้วนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ